ชลิตากับพรขวัญ ขอเสียงหน่อย ใครเปิดกล้องเอ่ยขอเสียงหน่อย
สวัสดีค่ะอาจารย์
แนะนำตัวเลย
โอเค
สวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นมานำเสนอเกี่ยวกับ quizizz นะคะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาเพื่อนๆ หรือว่าอาจารย์ก็เคยอาจจะพบเห็นกันบ่อยหรือว่าลองใช้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆเริ่มทำความรู้จักมากขึ้นกว่านี้นะคะ วันนี้นะคะ เนื้อหาที่เราเตรียมมาก็จะมาสร้างความรู้จักกับแอป quizizz มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมาบอกวิธีขั้นตอนการใช้คุณสมบัติที่โดดเด่นให้นะคะ แอป quizizz นะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เรานะคะใช้เป็นสร้างแบบทดสอบ เป็นรูปแบบของออนไลน์ เป็นลักษณะเกม ถามตอบเป็นปรนัย แอปนี้นะคะมีความโดดเด่นก็คือสามารถให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยได้สูงสุดถึง ห้าร้อย คนเลย อาจจะเหมาะสมกับขนาดห้องเรียนที่ใหญ่ ๆ หรือว่าห้องสอบใหญ่ ๆ ได้ แล้วก็แอปนี้นะคะสามารถแสดงผลได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สามารถใส่ภาพและเสียงประกอบได้ ผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบผ่านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ผ่านแพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก iPad แท็บเล็ต หรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ อันนี้นะคะเป็นแอปนี้ก็เลยทำให้เหมาะสมกับผู้เรียนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากค่ะ คุณสมบัติที่โดดเด่นเลยนะคะ หนึ่งเลยนะคะ แอปนี้ก็คือที่โดดเด่นเลยก็คือเป็นการสร้างแบบทดสอบที่ง่ายมาก ผู้ใช้สามารถสร้างแบบทดสอบหรือกำหนดชื่อเนื้อหาประเภทคำถามได้ แล้วมีเครื่องมือในช่วงในการที่ช่วยแก้ไขแล้วก็ปรับแต่งคำถามได้นะคะ เช่นการใส่ภาพเสียงประกอบนะคะ แล้วก็สามารถรองรับผู้เล่นได้จำนวนมากสูงสุดถึง ห้าร้อย คนเลยในเกมเดียว หรือว่าเป็นแบบทดสอบที่เราสร้างขึ้นมาก็ได้ แล้วในแอปนี้นะคะก็ยังมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ผู้สอนเนี่ยสามารถเลือกเล่นแบบ Playwright ซึ่งผู้เรียนจะตอบคำถามแบบเรียลไทม์หรือว่าจะกำหนดเวลาให้ส่งก็ได้ แอปนี้นะคะยังช่วยในการแสดงผลทันทีด้วย เมื่อผู้เรียนเนี่ยส่งคำตอบแล้ว ระบบก็จะแสดงผลคะแนนทันทีเลย ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถรู้ความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วเลย สามารถปรับแต่งการตั้งเวลาได้ ผู้สอนสามารถตั้งเวลาในการตอบคำถามในแต่ละข้อได้ ไม่ว่าจะเป็น ห้า วินาทีถึง สิบห้า วินาที ตามความยากง่ายของข้อสอบนั้นๆ หรือเกมนั้นๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ แอปนี้นะคะ คือเข้าถึงได้ง่ายมาก ผู้เรียนสามารถเข้าร่วมทำแบบทดสอบได้จากอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ แค่เรามีสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือโน้ตบุ๊กที่มีเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าร่วมแอปนี้ได้ และระบบรายงานการวิเคราะห์นะคะ Quizlet เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ในการส่งออกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นคะแนนสถิติการสอบและข้อมูลเชิงลึก การเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Quizlet นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับตัว Google Classroom ได้เพื่อจัดการการเรียนการเรียนการสอนที่สะดวกยิ่งขึ้น ในการมอบหมายงานหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการติดตามผลการเรียนของนักเรียน และแอปนี้นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือเขาเนี่ยรองรับการแสดงผลได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษทำให้ผู้ใช้จากหลายประเทศเนี่ยสามารถใช้งานได้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การใช้งานแอปนี้นะคะ มีสนุกสนานก็คือมีการเล่นเกมที่อาจสร้างการแข่งขันให้นักเรียนได้ แล้วก็มีการให้คะแนนและการจัดอันดับให้กับผู้เรียน เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูขั้นตอนการใช้งานแอป Quizlet นะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนการใช้งานนะคะ เราจะสร้างแบบทดสอบออนไลน์ได้ก็คือเราจะเริ่มจากการสมัครสมาชิก โดยที่อันดับแรกเลยเราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี quizlet dot com แล้วก็กดปุ่ม Login ได้เลยนะคะ ต่อมาพอเราเข้าเป็นหน้านี้ขึ้นหน้านี้แล้วนะคะทุกคน เราจะเลือกเป็น Click Here แล้วก็เข้าสู่ระบบ หรือว่าใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลย โดยสามารถเชื่อมโยงกับตัว Google Account หรือว่า Google Classroom ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะให้เราเนี่ยกดปุ่ม Next ให้เลือกสถานภาพนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นสถานภาพครูนักศึกษา และกรอกรายละเอียดเพิ่มเติม หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราใส่รายละเอียดครบแล้วให้กดปุ่ม Next ถัดไปได้เลยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เมื่อเรากด Next หน้านี้ที่แล้วแล้วมันจะขึ้นเป็นแสดงผลเป็นหน้านี้มา คือหมายความว่าเราเนี่ยเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้เรานะคะกดปุ่มเครื่องหมายบวก มันจะเข้าสู่หน้าต่างการสร้างของชุดแบบทดสอบ โดยการที่เราจะสร้างแบบทดสอบรายวิชาเนี่ยค่ะ เราสามารถเพิ่มรูปภาพตัวอย่างแบบทดสอบหรือว่ารายวิชา เนื้อหานั้นๆ แล้วก็ตั้งค่าภาษา ตั้งค่าการแชร์แบบทดสอบ แล้วก็ยังแชร์เป็นไฟล์ได้ด้วยค่ะ หลังจากกดเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่มดันได้เลยนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นไปหน้านี้มานะคะ จะเป็นหน้าต่างต่อการสร้างแบบทดสอบ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นการกำหนดข้อสอบในแต่ละข้อ โดยที่เราเนี่ยสามารถเพิ่มหรือว่าลดจำนวนข้อ แก้ไขแถบกลางจะเป็นแถบที่ใช้กำหนดคำถาม คำตอบของข้อนั้นๆนะคะ ส่วนแถบด้านขวามือนะคะ จะเป็นสำหรับดูภาพรวมของคำถามที่เราถามไปค่ะ อ่าพอเราสร้างคำถามเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะอยู่หน้านี้ เราจะสามารถเช็คคำถามได้ว่าเราถามคำถามอะไรไปบ้าง เมื่อเราเช็คคำถามตรวจทานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Finish ได้เลย อ่าพอเราสร้างแบบทดสอบของเราเนี่ยเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มานะคะ เราสามารถกำหนดระดับชั้นของผู้เรียนได้กำหนดหมวดรายวิชา และก็กำหนดหัวข้อนะคะ สามารถระบุแท็กที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยในการสืบค้น อย่างเช่นเราจะสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ก็อาจจะเพิ่มแท็กเป็นเรื่องที่เราจะสอนในวันนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม Finish แล้วก็ Create Quiz ค่ะ เมื่อเราเสร็จขั้นตอนที่แล้วแล้วนะคะ มันจะแสดงข้อสอบที่เราสร้างไว้ทั้งหมดดังภาพเลย เราสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ หรือว่าแก้ไขหรือว่าลบชุดข้อสอบได้ทุกเมื่อเลยค่ะ ในกรณีที่เราต้องการเฉลยคำตอบนะคะ เราจะสามารถคลิกตรงปุ่ม Answer ตัวนี้ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้เพิ่มเติมว่าจะให้ผู้สอบดูเฉลยได้หรือไม่ กรณีถ้าเราไม่ต้องการให้ผู้สอบดูคำตอบ ต้องตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะกดไปที่กลุ่ม Playwright แล้วเปลี่ยนแถบ Show Answer เป็น Off จากนั้นนะคะ ปุ่ม Process เพื่อไม่ให้ผู้สอน เพื่อไม่ให้ผู้ที่สอบนะคะ ดูคำตอบได้อ่าเมื่อเรากด Process โปรแกรมจะแสดงหน้าจอที่มีรหัสข้อสอบ หมายเลข หก หลักนะคะ ที่ส่งให้ผู้สอบเข้ามา โดยที่เวลาเราจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหรือว่าอะไรเนี่ย เราจะต้องแสดงหน้าจอนี้เพื่อให้เป็นลิงก์โค้ดหรือว่าเป็นสามารถกดตามลิงก์ได้ หรือว่าจะเป็นรหัสหน้าจอตัวนี้ก็ได้ค่ะอ่าเราจะมาสรุปให้ฟังนะคะคร่าวๆ แอป Quizizz เนี่ยก็เป็นเครื่องมือออนไลน์ ชนิดหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการเรียนการรู้ เป็นการสร้างแบบทดสอบ เป็นเกมถามตอบในรูปแบบปรนัย ซึ่งโจทย์นะคะจะถามความต้องการในการประเมินผลการเรียนรู้ เป็นของยุคดิจิทัลอย่างดีเยี่ยมด้วยคุณสมบัติที่มีฟีเจอร์ที่หลากหลายเลยทำให้แอป Quizizz เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มีความน่าสนใจและว่ามีความนิยมเป็นอย่างมากเลย คุณสมบัติที่โดดเด่นของแอปนี้นะคะ ก็จะคือความสามารถในการทดสอบคือสร้างสร้างขึ้นมาใช้งานง่ายมากนะคะ แล้วคือสามารถใช้งานได้ทุกเมื่อ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆ สามารถใส่ข้อความเสียงรูปภาพ และสมการลงในคำถามได้ มีความสะดวกแล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็ยังมีความรองรับผู้ใช้งานได้จำนวนมากถึง ห้าร้อย คนในเกมเดียวด้วยค่ะ ในด้านของการวิเคราะห์ข้อมูลแอป quizizz นะคะ ก็จะมีฟีเจอร์ในการส่งออกข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นตัวคะแนนสถิติการสอบ แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกในระดับชั้นเรียนที่สามารถดาวน์โหลดในรูปแบบ Spreadsheet ได้นะคะ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ผลการเรียนได้อย่างละเอียด นอกจากนี้นะคะแอป quizizz เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ Google Classroom ได้ เพื่อสามารถจัดการเรียนรู้ การมอบหมายงานหรือว่าทำให้เราติดตามผลการเรียนได้ด้วยค่ะโอเคค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าไม่มีไม่มีเกมมาให้เล่นเหรอ quizizz
เตรียมมาอยู่ค่ะอาจารย์ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้
มันหายไป
ทำไมอ่ะ
มันหายไป
สร้างลิงก์ไว้แล้ว แต่ว่าลิงก์มันหายไปค่ะอาจารย์ แอปมันเด้งออก เนี่ยค่ะอาจารย์มันขึ้นหน้านี้เลยอ้าว
มันนี่ อ้าวมันมองไม่เห็นอะ
กดอันนี้ออกก่อน
เข้าไม่ได้
ใช่ค่ะ พออันเนี้ยค่ะอาจารย์ พอเข้าแบบทดสอบแล้วเหมือนมันเด้งออก มันขึ้นหน้าเนี้ยค่ะอาจารย์
มันว่าไง
มันกดไปต่อไม่ได้
ใช่
มันกดไปต่อไม่ได้ค่ะ
อืม
ส่งไปในไลน์ได้ไหมคะอาจารย์เผื่อจะได้
ได้ได้ ส่งมาดูโอเคอ่าอันเนี้ยมันใช้